สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วใส่ยาให้แล้ววิ่งไปแล้ว ไปเลยไปบ้านเลย ใส่ยาให้แล้วไปเลย เย็นมาฝนก็จะตกอีกแล้วทุกคน ยามค่ำมาฝนก็จะตกแล้วทุกคนอย่างเงี้ย คนกรีดยางก็กรีดไม่ได้ กรีดได้แล้วแต่หยอดไม่ทันทุกคนเลย ใส่แล้ว เอายาใส่ให้แล้ว เอายาใส่ให้แล้วไปแล้ว ยาใส่จนท่วมเลยอ่ะ หยอดยาใส่ให้แล้วเต็มเลย ดูทุกคนจะตกแล้ว ไม่รู้จะมาจากทิศทางไหน ทางโน้น มาอ้อมเลยมาทุกวัน นี่นะ พวกนั้นตัดต้นไม้สงสัยจะไปโดนไฟตรงโน้นนะทุกคน ไม่สว่างเลยหน้าบ้าน ออกเที่ยวกลางคืนไม่ได้เลยวันเนี้ย เล่นอยู่ตรงนี้แหละ ลาน โดมนี่ก็ไม่เคยใช้งานหรอกเขาสร้างมาเพื่อ ไม่รู้ ตั้งแต่สร้างมา เอาไว้ตากข้าวอย่างเดียวตรงนี้ อะไรก็ไม่เคยได้มาจัดเอาไว้ตากข้าวอยู่ห้องน้ำใช้ก็ไม่เคยได้ตั้งแต่สร้างมาห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ แต่ใช้งานได้ตอนที่ปลูกดาวเรือง ปลูกดาวเรือง พ่อหลวง ที่ให้ขายดาวเรืองอะตอนนั้นอะที่ ทำโครงการปลูกดาวเรืองเต็มนี่เลยเต็มโน่น เต็มบริเวณเนี้ยได้ได้ใช้พื้นที่ ได้ใช้พื้นที่เต็มเนี้ย เต็มนี้โคตรสวยเลยพูดแบบหยาบๆปลูกใส่ถุงแล้วใส่มาตรงนี้โคตรสวยเลย ก็ดูแต่ปีนั้นยายเพ็ญขายได้เยอะด้วยเนาะ ฝนจะมาแล้วทุกคน มืดตึ๊บตื้อมาแล้วไม่ใช่มืด นี่นะมืดฝนนะ มาลุ้นกันดูว่ามันจะตกไหมคืนนี้ แต่ยายเพ็ญบอกยายเพ็ญไม่ลุ้น ตกทุกคืน เนี่ย มันล้อมไว้หมดแล้วเหลือทางนี้หน่อยเดียว เห็นไหม ตกทุกวัน เพราะไม่ต้องลุ้นเลย ยายเพ็ญก็เปิดไฟไว้หน้าบ้านอยู่ เนี่ยแต่ไฟตรงเนี้ยทุกคน วันนั้นมันตัดต้นไม้สงสัยจะไปโดนอะไรมา ไอ้คนที่มาตัดต้นไม้อะ ตอนนั้นตัดต้นไม้อยู่ใกล้บ้านยายเพ็ญก็มืด จนเขาได้มาเปลี่ยนแล้ว ตก แฉะทุกวัน อันนี้เจ้านี้ยังไม่ได้นั่นเลย ละออง ไม่ได้ตีเลย เห็นนะ ขึ้นมาเป็นแพเลยเห็นนะ ขึ้นมาเป็นแพเลย นี่ดู เฮ้ย อบต.มาทำสดิบสดีตรงนี้ทำไม่เสร็จ ดูนี่ ดอกรักสวยไหม สวยมาก ให้ดูยามค่ำๆอย่างนี้แหละ ถุงใส่อะไร อ้าวไฟยังไม่สว่างอีกเหรอ ฟัก ฟักยังไม่ออกเหรอ กำลังขึ้นไปทางนู้นเลย ขึ้นไป มีลูกเดี๋ยวจะมาเก็บ ขึ้นไปมีลูกเดี๋ยวก็จะมาเก็บไปกิน เห็นไหม ดูทางมืดตื้อๆ สวนยาง มืด มาจากทางนี้แน่นอน มาจากทางนี้แน่นอนตกมาแล้วเห็นปะ มืดตื่นมาเลยมาจากเขมร เนี่ย มาจากเขมรแน่นอนวันเนี้ย ถ้ามาจากตรงนี้มันจะเป็นระยอง มาจากทางนี้แน่นอน มาจากเขมรแน่นอนดูทุกคน ทางนี้เริ่มหมดแล้วไง อันนี้ก็หมดแล้วเนี่ยมาจากเขมรแน่นอน เนี่ยมืดมืดไปนี่ เนี่ยไปนี่เลย นี่นะ ว่าแล้วมาจากเขมรจริงๆด้วยเขียวอีมาเลย ตะวันเพิ่งจะตกดินไหมน่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไฟไม่สว่างเลยนะทุกคน ตัดทิ้งแล้ว เอาเอา เอาเอา เอาดีแจ๊ะ ทำไม ฮะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ดูฝนกำลังจะตก ฝนจะตกอีกแล้วจะไปไหน ไปไหนกัน ทางนู้นโตะนั่นนะ แล้วไฟตรงนี้ไม่สว่างวะอ้าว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 อย่าไล่มานะอย่านะอย่านะ อย่านะโดนนะไล่รถอ่ะมึงโดนนะ วิ่งใส่รถระวังตัวดีๆ อย่ามั่วนะอย่ามั่วไล่รถนะโดนนะ ไม่ชอบนะมั่วนะมั่วนะ